สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่ร้านอร่อยดีเลยนะครับ ก็ หลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยซื้อ กระทะนะฮะมาใช้หรือว่า เราจะใช้กระทะใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ ก็คือสมมติเราได้กระทะใหม่ๆมาแบบเนี้ยนะฮะ เราจะทำยังไงนะครับ ให้กระทะนั้นใช้ได้นะครับ ก็คือเราต้องเผาก่อนนะครับ ก็คือ วิธีการเผาหรือว่าเทคนิคการเผานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วก็เราใช้ผัดเลยเนี่ยนะฮะ กลิ่นของน้ำมันหรือว่าสารที่เคลือบโลหะพวกนี้นะฮะ มันก็จะเข้าไปผสมกับอาหารนะครับ ก็จะทำให้เรา ได้กลิ่นของน้ำมันอะไรพวกนี้ไปด้วยนะฮะก็จะทำให้รสชาติของอาหารหรือว่ากลิ่นของอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกนะฮะของการที่เราซื้อกระทะมาใหม่นะฮะเราต้องเผาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไปดูกันนะครับว่าเขาเผากระทะทำกันยังไงนะครับ ไปดูกัน ครับ เราเริ่มต้นเผากันเลยนะครับ ก็ ขั้นแรกนะฮะเราก็จุดไฟก่อนนะครับ เมื่อเราจุดไฟเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะ กระทะตัวนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับ คนเริ่มต้นนะครับในการ ผัดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้กระทะหนักไม่ได้นะฮะเราก็จะใช้กระทะนะฮะเริ่มต้นนะฮะเราก็จะใช้ ตัวนี้เลยนะฮะ ดึงกระดาษออกไปก่อนนะฮะตรงนี้มันก็จะมีวิธีการนะฮะในการทำนะฮะเราก็จะเผาก่อนนะสังเกตดูนะครับ แล้วก็จะมีควันนะฮะแล้วก็กลิ่นนะฮะเราก็ต้อง หลีกเลี่ยงกลิ่นพวกนี้ก่อนนะครับ เราจะใช้ไฟขนาดกลางนะฮะ เราเผาก่อนนะฮะ เผาแบบนี้นะครับ เผาให้ สีนะฮะ ด้านข้างนะครับ ดำนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า โลหะนะฮะก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับ แล้วก็จะเห็นนะฮะ ความมันนะฮะ ของ ความเงานะฮะของตรงนี้นะฮะนี่เป็นสารที่ใช้เคลือบโลหะมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดนะฮะปิดไฟนะฮะ แล้วให้เขาคลายอ่าคลายนะฮะ ความร้อนด้วยตัวเขาเองนะครับ ให้เขา คลายความร้อนให้ด้วยตัวเขาเองนะฮะสังเกตดูนะฮะ โลหะก็จะมีร่องรอยของ อ่า สิ่งที่เขาเคยโดนเคลือบอะไรเคลือบต่างๆมานะฮะ จุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณสัก สิบนาทีนะฮะในการที่ให้เขาคลายความร้อนออกจากตัวโลหะนะครับ ตอนนี้ไม่ควรที่จะเอาน้ำนะฮะไปเทใส่หรือว่าให้เขาคลายความร้อนด้วยวิธีอื่นนะครับต้องคลายความร้อนด้วย ธรรมชาติของเขาเองนะฮะ ครับ หลังจากที่กระทะโลหะเนี่ยนะฮะกระทะเหล็กเนี่ย คลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นะฮะล้างนะครับล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับเห็นไหมครับพอเราเอา น้ำลงไปนะฮะก็จะเห็นร่องรอยของ น้ำมันเคลือบหรือว่าสิ่งที่เคยสัมผัสกับเหล็กมาทุกอย่างนะฮะ จะเห็นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะเราต้องล้างนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะฮะทั่วไปนะครับ แล้วก็เอา นะฮะขัดนะฮะ ต้องขัดนะครับ ขัดให้ออกแต่ให้พวกนี้ออกนะครับ ขัดให้ เพราะถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ขัดนะครับความที่ว่าเป็นสนิมนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาขัดนะครับเพราะฉะนั้น เวลาขัดพวกนี้ต้องระวังหน่อยนะเพราะมันมีความคมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเผาอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเผานะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้เราจะเผานานกว่าเดิมนะครับ สังเกตดูนะฮะ ร้อนมากตอนนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็เมื่อทุกอย่างเมื่อสีไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเราก็ปิดไฟนะฮะแล้วก็รอให้เขาคลายตัวนะฮะก็คือคลายความร้อนออกจาก เหล็กก่อนนะครับเพราะอันนี้เป็นกระทะเหล็กเนาะ นะครับมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับสนิมนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วก็มีน้ำอะไรไปล้างด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพักนะฮะปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็พักไว้นะฮะอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะ ครับเมื่อเย็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ นำมาล้างนะครับทีนี้ล้างรอบสองนะครับ ล้างรอบสองตอนนี้นะฮะเราก็จะ ขัดนะครับ เราจะสังเกตดูนะครับว่า สีของ กระทะนะฮะจะสวยขึ้นนะครับก็คือจะมีความเงาแล้วก็มีความมันนะฮะ เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูกันนะครับเราจะใช้งานกันนะฮะทดลองดูนะครับ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ สำหรับการ ทดลองกระทะดูนะฮะว่า เราจะ ใช้กระทะออกมาได้ ดี น้อยแค่ไหนนะฮะเราใส่น้ำมันนิดนึงนะครับร้อนเสร็จแล้วแล้วปุ๊บเราก็ ใส่เลยนะฮะ ตามไปด้วย นะฮะ เห็นไหมครับว่าจะ เขาไม่ติดนะฮะต่อไปเราก็ข้าวเขาใส่นะครับ ครับว่าเราจะได้ข้าวผัดนะฮะ ที่ มีสีสันนะฮะ นะครับต่อไปก็ซอสผัดนะฮะ ซอสผัดลงไปเลยนะครับ นี่ขณะที่เราผัดนะฮะเราก็สามารถที่จะ เราไม่ต้องใช้ความร้อน จนเกินไปนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ต้นหอมนะฮะ จะเห็นได้ว่า เขาจะไม่กระทะจะ ไม่ติดกระทะนะครับ อันนี้จะไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วย พริกไทยนะครับ นิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งข้าวหรือว่าเม็ดข้าวที่เราผัดออกมากับกระทะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่า เราสามารถที่จะใช้งานกระทะที่เรา เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ รอให้เขาคลายคลายคลายความร้อนนิดนึงนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างนะฮะ เสร็จแล้วก็เก็บนะครับโดยการชโลมน้ำมันนะครับเข้าสู่ ตอน เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่ออะไรเพื่อครั้งต่อไปเราใช้งานก็ ไม่ไม่มีสนิมนะครับเราจะชโลมน้ำมันทิ้งไว้นั่นเองนะครับ